ก็คือไปบวงสรวงละครให้พี่โน่นะครับ ก็ขากลับมาเนี่ยก็ไปเจอพวงมาลัย ที่เขา ทอด้วยมือนะฮะเป็นผ้า เป็นเขาเรียกเป็นอะไร เป็นไหมทอมือฮะ ก็สวยมากก็กะมาว่าวันที่12เนี่ยก็จะเอามากราบแม่ ผลปรากฏก็ไม่ได้กราบหรอกครับก็แค่นอนอยู่บนเตียงละแล้วก็แม่จ๋า สุขสันต์วันแม่นะจ๊ะแล้วก็ยื่นให้แม่แค่นั้น ได้แค่นั้น
คุณหมอครับคุณหมอจะอนุญาตให้กลับบ้านเมื่อไหร่ครับ
เออเดี๋ยวคุณหมอจะเข้ามานะฮะรู้สึกลองถาม คุณ ผอดู เดี๋ยวคุณหมอจะเข้ามาใช่ไหมฮะ
ค่ะเดี๋ยวมา
ค่ะคุณหมอบอกติดอีก 2 เคสนะคะ
คุณหมอติดอีก 2เคส
เดี๋ยวจะขึ้นมาคุยด้วย
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ซี่โครงตำปอดเหมือนกันอีกสองเคส
นะครับจากไป
เชิญกันครับ
เสียสิ้นไอไปแล้ว
ขอบพระคุณครับเดี๋ยวรอคุณหมอกันนะครับ